ธนกรอมตกุลชัยนะครับ หรือว่าทอยก็เป็นเจ้าของร่วมกันกับภรรยาที่ Kenora Park and Play ครับ ที่มาที่ไปก็คือเราอยากจะมีพื้นที่สำหรับทุกๆคนทุกๆเพศทุกๆวัยก็เลยเป็นคอนเซปต์ของ park ที่เป็นสวน แล้วก็คอนเซปต์ของ Play ที่เป็นสนามเด็กเล่น แล้วก็มีความสุขมีประสบการณ์ดีๆ กับพื้นที่แห่งนี้ครับโซนในร้านตอนนี้ก็จะมีเป็นโซนข้างในนะครับ ข้างในก็แบ่งเป็น2ฝั่ง ด้านซ้ายก็จะมีโซฟา ด้านขวาก็จะมีโต๊ะใหญ่ก็สามารถเลือกนั่งกันได้ครับ ส่วนด้านนอกก็จะมีโต๊ะที่ไว้นั่งทานข้าว outdoor รับบรรยากาศนะ ส่วนโซนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นโซนในสวนนะครับกับโซนสนามเด็กเล่น ปกติตอนเย็นเราก็จะเอาเก้าอี้แคมปิ้งนะครับมาตั้งรอบๆในสวนตรงนี้แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอนเย็นก็5 โมงถึงทุ่มหนึ่งก็มีดนตรีสดด้วย ทั้งตัวผมเองกับภรรยาเราก็ออกแบบร่วมกันกับทางสถาปนิกกับทาง landscape ครับ ส่วนของการออกแบบอาคารเนี่ยก็จริงๆ A-frame เป็นความตั้งใจเพื่อที่อยากจะเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณมาที่นี่แล้วเหมือนมาได้พักผ่อน ในส่วนต้นไม้ทั้งหมดเลือกร่วมกันครับกับทาง landscape ที่ช่วยออกแบบให้เราก็มาคุยกันว่าตรงนี้มี option 2-3 อย่างเลือกต้นไหนดีเขาก็แนะนำครับวิธีการดูแลไหนดูแลง่ายดูแลยาก เราก็ค่อยๆเลือกไปทีละจุดทีละจุดครับ จุดที่เราคิดไว้เป็นพิเศษอย่างจุดที่เป็นต้นพยูงเป็นจุดที่เราก็ตั้งใจว่าตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่เขาจะให้ร่มเวลาที่คนมานั่งสนฉัตรก็มีหลายต้นก็ให้บรรยากาศเหมือนเขาใหญ่หรือว่าเหมือนต่างประเทศก็จะช่วยเสริมภาพความเป็นสวนสาธารณะมากขึ้นนะครับต้นไฮไลท์ต้นใหญ่สุดต้นนี้เนี่ยคือต้นไทรด่างครับเราอาจจะคุ้นเคยกับต้นไทรเนาะบังเอิญต้นนี้เนี่ยเป็นใบก็จะเป็นใบด่างมันก็จะมีความเขียวเหลืองผสมกันในใบมองภาพรวมออกมาก็จะเป็นเหมือนต้นไม้สีเหลืองทองอร่ามต้นนี้น่าจะมีอายุ 50-60 ปีครับเพราะว่าเด็กๆมาก็จำได้ว่ามีต้นนี้แล้วครับ ส่วนของการดูแลต้นไม้เนี่ยต้องใช้วิธีสังเกตเป็นหลักครับอย่างช่วงที่ร้อนจัดๆเนี่ยวันหนึ่งก็อาจจะต้องรดเช้ากลางวันเย็นเลยอย่างช่วงนี้มีฝนเนี่ยผมก็ทิ้งช่วงเลยไม่เปิดเครื่องรดน้ำเลยอย่างส่วนของต้นไม้เนี่ยก็ต้องคอยเดินดูไปตลอดครับอย่างเช่นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีกาฝากมาแล้วเราก็ต้องคอยตัดเขาออกมีรังผึ้งมาเกาะเราก็ต้องคอยเรียกมาเอาเก็บเขาออกแล้วก็ตัดแต่งพุ่มให้กลมตัดแต่งไม้ที่ย้อยออกมาก็ต้องทำอยู่ทุกวันครับ ต้นที่ค้ำมาเนี่ยมีต้นพยูงครับแล้วก็มีต้น silver oak size ขนาดใหญ่ปัญหาที่มีก็คือว่าพอเราปลูกไปแล้วเนี่ยรากเขาก็เดินดีนะครับพุ่มก็ใหญ่แต่ปรากฏว่าพอฝนตกลมแรงก็พัดทำให้ลำต้นเนี่ยเอ็นครับค้ำต้นไม้ด้วยไม้ธรรมดาเนี่ยเอาไม่อยู่ก็เลยเป็นที่มาว่าเราคงต้องเปลี่ยนวัสดุเราเลยต้องหาที่ค้ำยันที่มีฐานรากลึกลงไปครับซึ่งทาง FlexiTree by เข็มเหล็กก็อธิบายว่าอันนี้แต่ละจุดเนี่ยเราลึกลงไป2เมตรก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจ สบายใจกับต้นใหญ่ของเรา อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมเลือก FlexiTree by เข็มเหล็กนะครับ เพราะว่ามีเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับ นอกจากความแข็งแรงคงทนแล้วเนี่ยก็มาดูเรื่องของดีไซน์ว่าเก็บรายละเอียดทำเสร็จแล้วปุ๊บมีเก็บสีนะครับ มีเชือกพันเพื่อความสวยงามด้วย มันเข้ากับบรรยากาศของร้านที่เป็นแบบแนวธรรมชาติ การใส่ที่ค้ำยันลงไปแล้วเป็นโครงเหล็กเนี่ยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันไม่เข้ากันกับบรรยากาศ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักที่เลือกด้วยครับ อย่างของผมเองผมแชร์ประสบการณ์โดยตรงนะ ผมรู้สึกเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย หมายความว่าต้นไม้ที่ผมก็รักนะอยากจะดูแลเขาให้ดีเนี่ยบอกว่าตอนนี้มันเอียงไปแล้ว มันดึงกลับมาตรงสุดก็ตรงไม่ได้ การลงทุนกับที่ค้ำต้นไม้ของ FlexiTree by เข็มเหล็กเนี่ยผมก็คิดว่าจะตอบโจทย์ในระยะยาว ก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนดูพิจารณา หรือว่าจะแวะมาดูตัวจริงของที่นี่ก็ได้นะครับ พูดคุยกันได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ